どれ？
โตมาจักจีเต อาจิไซจ้าเพื่อนๆจ้าอาจิไซ ไฮเดรนเจีย สีม่วง สีฟ้า อุ้ย สวย มีเสียงไก่ขันด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูไก่ พาไปดูไก่ ที่นี่เป็น เล้าไก่ ไก่ มีไก่ด้วยเดี๋ยว ดูดิ เขาขันด้วยนะ <laughs> ดูบรรยากาศสิจ้าเพื่อนๆจ้าสวยมาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้แม่ต่ายจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมฟาร์มอิเกดะนะจ๊ะ ฟาร์มอิเกดะ แล้วก็มีไก่ด้วยนะเพื่อนๆมีไก่ด้วย ไก่เขาขันเอกๆ ได้ยินไหม ไก่ขันด้วย ไปชมบรรยากาศใน ฟาร์มกันนะจ๊ะว่าจะมีอะไรให้เราชมกันมั่ง เขาบอกว่ามีไอศครีมอร่อยๆ แล้วก็มี นม ขายด้วยอ่ะ นมวัว เดี๋ยวไปหาชิมดูกันเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นก็บรรยากาศเนาะ รอบๆบริเวณที่จอดรถนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ไปด้วยกันเลยจ้า let's go อืม ดอก ไฮเดรนเจียหรือว่าดอก อาจิไซนะจ๊ะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าดอกอาจิไซ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แม่ต่ายก็ชอบชอบชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะเพื่อนๆ มันดูแล้วมันมีความสุขอ่ะ มีความสุขจริงๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนี่ยนะ โอ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋า โอ้ย มีลูกอ๊อดเยอะไปหมดเลย อะไรเนี่ย ลูกอ๊อดทำไมมันเต็มขนาดนี้ เพื่อนๆดูดิ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด โอ้เขาโตมาเขาจะเป็นกบใช่ไหมเนี่ย กบใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โต เยอะเลย แล้วมีดอกบัวด้วย เพื่อนๆดูดิ มีดอกบัวด้วย สวยงาม สวยงามมากเลยจ้ะ สวยงามมากเลย โอ้ โอตามะจักุจิ ลูกอ๊อดจ้ะลูกอ๊อดโอเคเพื่อนๆเราเดินเข้าไป ชม บรรยากาศ ข้างในกันดีกว่านี่ข้างๆที่จอดรถนะเพื่อนๆข้างๆที่จอดรถ 駐車場からちょっと歩いたところ池田牧場ですねโอ้ยเจอวัวแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่วัวจริงเป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ให้นั่งรูปวัวนะจ๊ะรูปวัว ที่นี่เป็นฟาร์มวัวนะเพื่อนๆฟาร์มวัวเขามี ไอศครีมแล้วก็อะไรอ่ะ นม อะไรๆอร่อยให้ทานด้วยนะเดี๋ยวเราไปหากินกันเถอะ เพื่อนๆจัดแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี
だ
ม้าแล้วก็
ふ
แกะ ฮะ
ふ
ทำไมนั่นตะเกะ
ふーちゃん。
ผู้จางตัวมีมีจัง
うん。ふ、ふ。で、みが羊で、ふが馬か。
อ๋อนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋ามี
ふ。
แกะ ผู้จังกะผู้จังชื่อผู้จัง
うん。ふみ。
แล้วก็ ม้าม้าก็ชื่อมีจังนะจ๊ะมีจัง หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยจ้ะหันหน้ามาหน่อย อืม มีสามตัวสามตัว โอ้โหいいね。景色すんごくいいね。いい感じ。好きやね。ว้า มีเป็ดด้วยเพื่อนๆดูดิเขาหากินอะไรไม่รู้น่ะ เป็ดป้าป้าเป็ดอาบน้ำในคลองตัวกระต่างเลยมองเพื่อนในคลองมีหอยปูปลา ホルモンはいพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ใกล้ๆแล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะก็จะเป็นร้าน ที่เราจะกินไอศครีมกันนะมีไอศครีมขายด้วยตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปกินไอศครีมกันนะ โอ้มีคนเดินมาด้วย เยอะอยู่เหมือนกันนะนะ โอ้เขาพาครอบครัวมากินไอศครีม เพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็น ร้านที่เราจะมากินไอศครีมกันนะ เพื่อนๆจ๋าดูดอกไม้นี่สิ สวยจัง น่ารักอะ ดูมีความสุขมากเลยอ่ะ なんか幸せそうやな。かわいいよね。うん。アイス買うか。น่ารัก かわいいな。เพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่แต่จะมากินนี่ มีนม มิรุกุเขาเขียนคำเนี่ยมิรุกุอิจิบังนิงกิก็คือแบบ มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดก็คือนมนะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์ม ฟาร์มนมวัวเนาะ แล้วก็มีช็อกโก้มีอะไร หลายรสชาติ มีกาแฟให้เราดื่มด้วยนะจ๊ะ มีกาแฟด้วย นี่เป็นเมนูนะจ๊ะเมนู เพื่อนๆจ๋าตรงนี้เป็นที่ขายไอศครีมแล้วก็ ขายนมวัวนะจ๊ะที่มีชื่อเสียงของ อิเกดะฟาร์มนะจ๊ะก็คือฟาร์มอิเกดะนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ตายกับลูกจะมาซื้อไอศครีมนะเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าจะกินไอศครีมอะไรนะจ๊ะ ラムレスミルクママミルクやな。
みかんソルベとか食べてみる。じゃあやっぱミルクで。
ママもミルク。
うん。これ絶対帰ろう。
เพื่อนๆจ้านี่แม่ต่ายซื้อ ไอศครีมมาแล้วนะจ๊ะไอศครีมของลูกเป็นแบบนี้นะเดี๋ยว ลูกกินไปละ ของแม่ต่ายก็แบบนี้รสนมที่มีชื่อเสียงที่สุดนะจ๊ะ รสนม กินไอศครีมด้วยกันนะ กินไอศกรีมด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอร่อยเนาะโอ้โห
うまい。
อืม อืม อืม
でも
<laughs> อร่อย 冷たいな。
うん。
うん、美味しい。
まあ、
อร่อยมาก โออิชิ ไม่ซื้อโออิชิ รสนมนะจ๊ะรสนมเพื่อนๆจ๋า รสนมจะมีชื่อเสียงมากที่สุด มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่นะเนี่ยเที่ยวคนที่ตัวไปอะเนาะ
うん。
เพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็นนมที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะจ๊ะ 池田牧場 牛乳 เดี๋ยวแม่ต่ายจะซื้อกลับไปบ้าน มีอะไรบ้างดูสิ หอม โอ้ เอาขวดไหนดีนะ ขวดนี้ดีกว่า เพื่อนๆจ๋านี่ก็เป็น ยี่ห้อของนมแล้วก็ของไอศครีมนะจ๊ะ นี่ก็มีไอศครีมหลายๆอย่าง すいません、お待たせしました。ありがとうございます。อืม สวยนะเนี่ยดอกอะไรเนี่ย ลำโพง ดอกลำโพงเล็กว่ะ อืม น่ารักดี โอ้ วิวภูเขาตรงโน้นสวยสวย ดูสิ ธรรมชาติ แล้วก็บ้าน ชอบบ้าน ญี่ปุ่นสมัยก่อน ชอบ สวยดี เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราเดินไปชมข้างล่างกันนะ ก็จะเดินลงชันหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะเพื่อนๆนะ ทางเขาจะลาดชันอย่างเงี้ย ก็คือ ต้องเดิน จับนี่ลง แต่ว่าลูกแม่ต่ายเดินไปข้างล่างนู่นละ ถ่ายแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันชันนี้เลย ทางเดินลง เดี๋ยวไปถ่ายต่อกันข้างล่างนะ นี่เราเดินลงมาแล้วก็จะมาเจอวัวนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่วัวจริง เป็นเก้าอี้นะจ๊ะ เขาเป็น เก้าอี้ รูปวัวนั่นเอง เพราะว่าที่นี่เป็น เนาะฟาร์มวัวนั่นเองนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า นี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนี่ไงเห็นไหม ก็เป็นเก้าอี้ ชื่อ ที่เขาเขียนอะ อิเกดะโบกุโจนะจ๊ะ ก็คือ ฟาร์มวัวอิเกดะนั่นเองนะจ๊ะ นี่คือต้นอะไร ใครรู้เอ่ย ใครรู้บ้างเอ่ย นี่คือต้นอะไร มะขามเหรอ จะว่า มะขามก็ไม่ใช่ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะหยังเนี่ย หือ เขาเรียกว่าต้นอะหยัง นันโนคิ ไม่รู้จัก ชิรังนะ นันนี่เกียหรอ ทามาริน ทามารินเดี๋ยวว่าไหนนะ ต้นมะขามเหรอ ไม่ใช่นะ ต้นอะไรเนี่ย ทำไมมีสีเขียวสีชมพูแต่เหมือนมะขามเปี้ยเลย อืม ไม่รู้ต้นอะไร ไปดูที่อื่นต่อ เพื่อนๆจะดู ธรรมชาติ แบบโอ้ สวยงามมากเลยอ่ะ สวยสวย สวยงามมาก เนี่ย อากาศบริสุทธิ์จริงๆนะเนี่ย ในป่าเขาลำเนาไพร นี่ก็เป็นจังหวัดที่แม่ต่ายพำนักอาศัยอยู่นะ ก็คือจังหวัดชิกาเคน จังหวัดชิกาเคน แต่ว่าอยู่ เอเคนจิ ก็คือ จะเข้ามาในภูเขาหน่อย แต่ว่า บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆ อืม สุดยอด ชอบมากเลยอ่ะ เห็นบรรยากาศภูเขาแล้วแบบ อืม ธรรมชาติให้มาจริงๆเนาะ สวยงาม ทำอะไรก็ รู้สึกสบายอกสบายใจ แค่ดูวิวทิวทัศน์ก็ อืม อิ่มอกอิ่มใจแล้วเพื่อนๆจ๋า สวยมากเลย ชมบรรยากาศสวยๆไปกับแม่ต่ายจ้า ทางขึ้น ชันมาก ฮ่าๆเลยเพื่อนๆจ้ะ